สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเป็นลิปตัวนี้น่ารักมาก เป็นแบรนด์เกาหลี โมอาร์ทใช่ไหม เป็นลิปแบบเป็นโทนสีที่กำลังฮิตๆกัน เป็นโทนแบบโทนอุ่นๆอะซึ่งตอนแรกโทนประมาณนี้จะเป็นของ 3CE ที่ออกมาก่อนใช่ไหมไอตาก็เห็นว่าสีมันก็น่ารักดีมันก็น่าโดน แต่พอดูรีวิวว่าแบบมันค่อนข้างแห้งอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ซื้อตัว 3CE มาลอง พออันนี้ออกมาก็เลยไปซื้อมา อันนี้นะคะจะมีสีเขาจะเป็น R1 ถึง R4 มีทั้งสีโทนอ่อนถึงสีโทนเข้ม เดี๋ยวจะมาลองปาดให้ดูกันค่ะ มาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้เป็นสีแรกค่ะ สี R1 จะมาดูกันว่าผิวเข้มๆปากคล้ำๆอย่างเราเนี่ย จะไปกันได้ไหม แพ็กเกจเขาดูเรียบหรูสวยดีนะคะ สีแรกรู้สึกว่าจะเป็นโทนเข้มๆหน่อยนะคะ ออกแบบว่าส้มอิฐน้ำตาลมาปาดกันเลย สีสวยดีเนอะ สีออกไปทางส้มเลย ดูสดใสจุบุจิบิดี อาจจะออกเข้มซะหน่อยนะคะ คือสามารถดูสดใสได้ ไม่ได้ดูแบบว่าสดใสวิ้งว้าวแบบเด็กน้อยอ่ะ แต่คือดู เป็นสีส้มอิฐที่สามารถทาแบบทางการได้ แล้วเนื้อเนี่ยแต่ว่าเนื้อดีนะ สีชัดเจนปานกลาง คืออาจจะไม่ได้ปาดแล้วแบบอู้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่คือโอเคอะกบสีปากได้มิด แบบขอบปากดำๆคล้ำๆก็กบได้มิด ถ้าแบบ ลงทาปากปึ๊ดทีเดียวก็อาจจะดูบาง แต่พอเราทาย้ำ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 มันก็โอเคดีเนาะ เนื้อก็จะไม่ได้แมทแบบ จ๋าๆ ก็จะมีความเงาอะอาจจะไม่สาวกที่ชอบแบบลิปแมทแมทสุดๆเลยก็อาจจะไม่ถูกใจ แต่ว่าถ้าใครชอบลิปที่มันแบบมีความวาวนิดนึงดู เนื้อก็ไม่เชิง creamy นะ ไม่ได้แบบถึงขั้น creamy แต่ก็ไม่ได้ แมทแมทสุดๆ สี R2 นะคะ เอ้ย สีนี้สวยแล้วมันมีความแมทไปเลย พอกำลังทาอยู่แล้วนึกขึ้นได้ รู้แล้วทำไมสีแรกเมื่อกี้มันทาแล้วมันไม่แมท เพราะว่าไอตา เช็ดปากแล้วไอ้ตาลงลิปมันไว้แล้วพื้นปากมันมันเวลาทาลิปมันก็เลยไม่ได้ matte ตามมันเลยมัน ไอ้ตาก็ว่าแบบก็ว่าลิปนี้เขาว่ามันเป็นแบบเนื้อ matte ไม่ใช่หรอวะทำไมมันทาแล้วมันไม่ matte เลยวะอ๋อ ทาลิปมันแล้วพอทาลิปพอทาอันสีแรกเมื่อกี้เสร็จแต่ก็ไปเช็ดปากออกใช่ปะแล้วพอมาลองสีนี้ว่ามัน matte จริง มันเป็นลุคแบบ matte เลยอะ สีนี้สวยดูสดใสขึ้นมาเนอะอมเปรี้ยวอมหวานอะ ไม่ได้แบบค่อนไปทางหวานทีเดียวแต่ก็ดูซุกซนด้วย ดูเป็น เนื้อ matte ที่ดีอะ ชอบจังเลยอะ เนื้อสีก็ดีอะ แต่ว่าก็มีความแห้งอยู่เบาๆนะสังเกตว่าปากไอตามีแตกตรงนี้นิดนึงอะเห็นมะ มันก็จะมีความแห้งอยู่นิดนึงแต่ว่า ถือว่าโอเค ได้ลุคเป็นแบบ ตุ๊กตาตุ๊กตาไงไม่รู้ชอบอ่ะ ดีใจ ชอบอ่ะ <laughs> ชอบแบบ ชอบ finish มันมากๆเลยอ่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นใกล้ๆอ่ะแบบ ชัดพอไหม ถ้าเห็นหนวดไอตาแล้วก็ชัดแล้วแหละ finish แบบดีมากๆคือแบบเนื้อ matte แต่ว่าเนื้อแบบไม่ได้ตกร่องเวอร์ขนาดนั้นอะแต่คงเพราะว่าอันนี้คือเพิ่งทาเสร็จด้วยมั้งคะมันก็เลยดูแบบว่าสวยสดใหม่อะไรเงี้ยแต่คือ แต่ว่าเนื้อเขาแบบดีโอเคเลยอะหนึ่งสีชัดเจนสาวผิวเข้มสาวปากดำเนี่ยคือแบบกลบได้ชัดเลยแล้วก็ เนื้อมีความไม่แห้งเกินไปไม่แห้งไม่ได้หมายความว่ามันไม่ matte นะคะคือเวลาเราปาดลงบนปากอะเนื้อมันปาดได้ลื่นได้สะดวกโดยที่ไม่แบบ ขัดบนริมฝีปากอะแต่มันก็จะมีแบบ ร่องๆนิดนึงแต่ตามองว่าแบบอันนี้คือพวกร่องๆเนี่ยถือว่าน้อยแล้วนะกับความ matte เรา finish ที่ได้มันดู ละมุนอะเธอดีอะโอ๊ย ชอบจังเลยอะ และสีสุดท้ายสี RC สีนี้ดูเป็นแบบ แดงแป้นแหลน อาตาก็เลยลองทา แค่ข้างในดู น่ารักดีจูบูจิบิออกแนวแบบสาวเอเชียสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลีอะไรอย่างงี้เนอะเราจะทาให้เต็มปากจ้ะ อันนี้เป็นสีออก แดงออกไปทางโทนส้ม ซึ่งเป็นโทนสีแดงที่ตาไม่ค่อยปลื้ม ส่วนตัวไม่ค่อยชอบสีแดงโทนส้ม จะชอบแบบแดงแดงเข้มแดงแดง dark แดงดำ แดง เบอร์กันดี้ว่ามันจะขับผิวแทน แต่ว่าสีนี้ตารู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดี คือแบบ โอเคอะเหมือนแบบสาวสาวผิวขาวทาสีนี้จะสวย แล้วก็ตรงนี้ก็มีทาเกินออกมานิดนึง แต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่เพราะว่าขี้เกียจล้าง <laughs> ขี้เกียจเก็บรายละเอียดแล้วแหละก็พอดูรู้เนอะ ซึ่งเนื้อก็ดีเช่นเดิม ประทับใจในเรื่องแบบความดีของเนื้อดีมาก ซึ่งสีนี้ก็โอเคนะ ทุกคนว่ายังไงไอตาว่าไม่แย่แต่แค่ว่าไอตาไม่ค่อยชอบโทนสีแบบแดง มะเขือเทศประมาณนี้ แต่ก็คือโอเค ถ้าใครชอบเป็นโทนนี้ก็โอเคนะ ถ้าอย่างสีผิวไอตา NC40 ทาโทนนี้ก็ไม่แย่ ดูเป็นแดงแบบแดงซุกซนอะอาจจะไม่ได้ดูแดงแบบนางพญาแต่คือเป็นแดง ซุกซนน่ารักอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเอามาทาแบบแต่ด้านในทาเป็นเหมือน ombre อะแต่ด้านในก็จะดูเป็นปากที่สุขภาพดีดูแบบระเรื่อระเรื่อสวยดีเนาะ ทาเต็มปากก็โอเค นี่นะคะก็คือลิปทั้ง4สีของแบรนด์ MOART แบรนด์เกาหลี ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่น้องเก่ามีอะไรมาบ้างแต่ก็ไม่ค่อยทราบรู้แค่ว่าลิปมันดูน่ารักดีก็เลยซื้อมาลองนะคะ ก่อนทำรีวิวไอตาพยายามที่จะแบบไม่อ่านรีวิวคนอื่นไม่ search ดูข้อมูลมาก เพราะว่า จะพยายามแบบไม่ปิดกั้นความคิดตัวเอง เวลาลองแล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไง พอลองแล้วมันรู้สึกยังไงก็จะพูดมาจะพยายามให้เป็นแบบนั้น แต่ว่าสีเขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ เนื้อแบบเนื้อดีดีมากๆเลยปกติตาจะแบบเป็นคนไม่ค่อยปลื้มกับลิปสติกของแบรนด์เกาหลี รู้สึกว่าเขาทำมาไม่ค่อยเข้ากับเฉดสีผิวเข้มๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้ตารู้สึกว่าเป็นสีที่ค่อนข้าง safe อะเป็นสีที่ออกแนวละมุน มีทั้งสีที่แบบสุภาพด้วย แล้วก็เป็นสีเข้มก็จะแบบโอเคอะไม่ได้ดูแรงมาก ก็เป็นสีที่ทั้งผิวขาวทาได้ ผิวเข้มก็ทาได้สวยเช่นกันประมาณนี้ นี่ตาซื้อมาจากร้านThe Cosmetic นะคะจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไอตาจะลงลิงก์ร้านที่ซื้อไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย